ว้ายยังไง โอ้ สวัสดีครับหลังจากที่พี่ลีโดนแฮ็ก ID ไปล่าสุดตอนนี้พี่ลีก็ได้เล่น ID ใหม่จนปัจจุบันนี้ก็คือพี่ลีเองได้เลเวล14 แล้วครับแล้วก็พี่ลีอยากสีอัพ ID พี่ลีให้มันมีชุดดีๆเหมือนคนอื่นเขาไซกันน่ะดูสิชุดที่พี่ลีไซอยู่ตอนนี้มันเป็นชุดดั้งเดิมของตัวละครนี้เลยอันนี้คือพี่ลีเพิ่งไปซื้อหมวกมาใส่เมื่อคืนนี้เอง อันนี้คือชุดที่พี่ลีมีอยู่ปัจจุบันนะมันมีแค่นี่ดิอันนี้คือถาวรแค่ชุด2ชุดเองเห็นปะโอ้โหอะไรเนี่ยไม่เห็นเท่เลยอะไรอู้ แต่วันนี้มันมีชุดใหม่มาพี่ลีว่าสิไปเอามัน นี่ไง <laughs> ชุดเป็ดทำไมมันมีแต่ชุดเป็ดวะทำไมชุดไก่ไม่มีวะเดี๋ยวพี่ลีจะไปเอาชุดนี้มาใส่แล้วทุกคนพี่ลีอยากจะได้ก็คืออยากได้กางเกงมันกางเกงมันสวยดีเห็นปะพี่ลีชอบกางเกงมันว่ะแล้วก็อยากได้เสื้อตัวนี้พี่ลีชอบแต่อะไรหน้ากากโอ้ไม่เอาอ่ะหน้ากากนี่ไม่เอาพี่ลีจะเอาแค่พี่ลีจะได้แค่เสื้อกับกางเกงตัวนี้เพื่อที่จะเอามาประหลับประลาใส่กับไอดีพี่ลีถ้าอย่างนั้นพี่ลีขออนุญาตสะบัด อันนี้คือมันเริ่มจาก19เพชรแต่ว่าพี่ลีจะไม่เอา19เพชรอ่ะพี่ลีจะเริ่มจาก75เพชรต้องหมดไปกี่เพชรวะพี่ลีถึงจะได้สุดที่พี่ลีอยากจะได้มันมาครอบครอง <laughs> มาวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแปรงผมก่อนที่พี่ลีจะไปสุ่มมันต้องแบบจัดผมให้เรียบร้อยก่อนเผื่อสาวๆมาดูจะได้แอบชอบ <laughs> มา75เพชรมาไม่ต้องแจ้งทุยไม่ต้องแจ้งเตือนพี่ลีอีกนะ กดไปเลย สะบัดไปสะบัดไปกดติ๊กยังไงได้เป็ดมาโอ้ย ถ้าอย่างนั้นพี่ลีก็ขออนุญาตซื้ออีก5ครั้งปุ๊บ พามพาม พี่ลีสีได้ป่ะนี่อ๋อไม่ได้คูปองฟรีมาท้ายไปครับสุ่มอีกดีกว่าไม่พูดเยอะเย็ด เย็ดเย็ดทำไมมันไม่ให้พี่ลีวะแล้วกดปุ๊บแล้วได้ปั๊บน่ะดวงพี่ลีมีแค่20ดูดิพี่ลีหมดไปกี่เพชรแล้วเนี่ย เอาอีกมาปุ๊บโอ้ เอาอีกมา เย็ดไม่ได้วะว้ย ว้ยยังไง โอ้ว้าย เย็ดกูได้กางเกงไอ้เหี้ย พวกมึงดูทำไมกูดวงดีแบบนี้วะตั้งแต่เกิดมาไม่กูดวงดีจัด มา กูได้กางเกงมาละพวกมึงดู โอ้ยเดี๋ยวพี่รีไปใส่กางเกงก่อนนะ เย็ดเย็ดกางเกงสวยพี่ลีได้กางเกงละแล้วก็ตอนนี้พี่ลีจะเอาชุดสีเหลืองนะดวงพี่ลีเพิ่มมาเป็น40แล้วทุกคนโอกาสที่จะได้นี่คือเยอะ มาว่ะโอ้ ลุ้น ลุ้นสะบัดต่อ ไม่ได้ว่ะรอบนี้เอาอีกมา กดซุ่มเย็นเอาอีก โอ้ยพี่ลีขออนุญาตแบบปิดตานะอยากจะลุ้นมากกว่าว่ะ โอ้โหไม่ได้ว่ะยังไงกดซุ่มไปเลยเย็น โอ้ย ไม่ไหวละไม่ไหวละ ยังไงปึ๊บ สรุปพี่ลีสิได้ป่ะนี่ว้าว่ะเฮ้ยทำไมมันยากแบบนี้วะ โอ้โอกาสออกมาน้อยมากโอกาสออกมาน้อยมาก ออกมาน้อยมาก ยังไง ยังไง เพชรผมเยอะครับยังไง ยังไง ยังไงยังไง เพชรพี่ลีเหลือ 1,700 เย่เอ้ยไม่ใช่เหลือ 17,000 เย่ขับออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมา มันหมายความว่ายังไงทุกคนมันไม่ได้สุดที่พี่ลีต้องการนะอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไม่เอาอะมันไม่ใช่ชุดที่พี่ลีอยากจะได้ว่ะ อะไรเนี่ยพี่ลีอยากจะได้ชุดเป็ดนะชุดเป็ดชุดเป็ดได้ไหมชุดเป็ดนะอยากได้ชุดเป็ด โอ้ยสุบอีก สุบอีก สุกไป สุกไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป กูไม่ยอมแพ้หรอก กูไม่ยอมแพ้หรอกกูไม่ยอมแพ้กูไม่ยอมแพ้โอ้ยโอ้ย ได้สุดไดโนเสาร์มา2 ครั้งเพชรพี่ลีเหลือ 14,000 ออกมา สุดเป็ด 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 สุดเป็ดออกมาดิ ออกมาสิ เฮ้ยสุดเป็ด สุดเป็ด สุดเป็ด โอ้ยโอ้ยทำไมมันได้ยากแบบนี้วะไอ้เหี้ย กูอยากได้เสื้อมันน่ะเสื้อไม่ใช่หมวกอะไรวะ โอ้ยทำไมมันได้ยากแบบนี้วะตัวที่พี่ลีมันต้องตัวพี่ลีอยากได้น่ะ สุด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  สุด พี่ลีอยากได้สุดเข้าใจไหมเข้าใจไหม เพชรพี่ลีเหลือ 12,000 ออกมา ออกมา ออกมาดิ ออกมาดิไอ้เหี้ยมันไม่ให้พี่ลีนะ โอ้อะไรวะ มันไม่ให้มันไม่ให้นะโอ้ โอ้ย เรียบร้อยออกมาดิ เอามาอีกรอบมา เอามาอีกรอบ โอ้ยและในที่สุด พี่ลีก็ได้ตามที่พี่ลีอยากได้ มา ต่อไปเป็นการแต่งชุดพี่ลีนะครับ มาว่ะอันนี้ชุดที่พี่ลีอยากได้ส่วนรองเท้าน่ะพี่ลีไม่อยากใส่รองเท้าตอนนี้ว่ะพี่ลีก็เปิดร้านค้าขึ้นมา อ๋อนี่ไง นี่ไง ซื้อไปเลย โอ้ย เยสสวยว่ะเฮ้ย โอ้ไม่เอาอ่ะ ว่าอะไรผมแบบนี้โอ้ไม่เอาไม่เอา วันนี้ก็โอเคอยู่นะโอ้ยสวยปะ